ลมลำดวน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านและสมาชิกลมลำดวนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการเดินทางยาวเลาะริมโขงนะครับ เริ่มเดินทางจากสระแก้วนะครับ วันนี้ก็มีพี่อูแตนตอดหรือว่า ออกยาชนนนะครับร่วมเดินทางกันไป2ลำนะครับ มุ่งหน้ากันไปเรื่อยๆนะครับ กะว่าจะใช้เส้นทางเลี่ยงช่องตะโกไปที่เขาช่องตะกิ่ว แต่ผลสุดท้ายเส้นทางก็ปิดนะครับ ก็เจออุปสรรคนิดหน่อย แวะทานข้าวกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ จากเส้นทางที่ผ่านไปไม่ได้ แต่ก็มีมิตรภาพดีๆจากพี่ๆตชด.ที่ช่องเขาตะกิ่วนะครับ และก็ยังมีเพื่อนร่วมทางอีกท่านหนึ่งกับ คุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปที่สุรินทร์ก็เลยร่วมเดินทางด้วยกันนะครับ การเดินทางไกลนะครับ ดูแลรักษาและ service รถไว้ล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เราต้องหยุดชะงักไปช่วงหนึ่งที่ รถของพี่อูแตนตอดเกิดแบตเตอรี่หมดนะครับ แต่ก็ ไปจนถึงมุกดาหารแล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้อง รอต้อนรับที่บ้านของศักดานะครับ ติดริมน้ำโขงนะครับ บ้านหนองลม ประทับใจมากเลยคือ การต้อนรับที่อบอุ่นนะครับ ของเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน แล้วก็ แวะร้านกาแฟ ของพี่กบจักรพัฒน์ด้วยนะครับ รอยยิ้มละมุนของผู้ชายคนนี้แต่แฝงด้วยอุปสรรคของวิถีชีวิตที่ผ่านมา มากมายพอสมควรนะครับ ก็เสวนากับออกยาชนนกัน สนุกสนานและแล้วก็ คงต้องอำลากันวันหน้าพบปะพบเจอกันอีกกับ เพื่อนกบจักรพัฒน์นะครับ มิตรภาพและการเดินทางที่ดียังคงไม่สิ้นสุดแล้วเจอกันใน EP เต็มนะครับ